เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มาเด้อพี่น้องมามาล้างรถน้ำว่าเป้เด้อ ไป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 คุณ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไปไปไป
โอ้ยพี่น้องหนูอยากหัว
เอาสรุปแล้วเขาจะได้ล่าโยนรถ
ต้องเอาฟองเพิ่มนะคะ เอาฟองเพิ่ม
เรียงครับ
เอาสบู่มาเพิ่ม
บอก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ยังอยู่ครับ เฮ้อเฮ้อเอาเจ้าขึ้นไปปีดเพลงวันนี้
ว่าได้ปีค่ะโฆษณาแทรก
โอ้ย stop ก่อน stop ก่อน หยุดเลยโทรศัพท์นะกดใหม่วิดีโอนะกดใหม่
บอค่ะยาวเลยค่ะ
บ่ผ่านเลยก็ได้
โชว์สเต็ปก่อนค่ะ
สเต็ปไปไหนครับ
โชว์สเต็ปก่อนกลับบ้าน
บอก
ค่ะ
มื้อสุดท้ายพี่น้องมาล้างรถให้คุณตาคุณยายก่อนกลับบ้าน
อุ้ยรถคุณตาอีกขั้นหนึ่งตัว
เอาพ่อแม่ตัวนี้
<laughs> เอา รถคุณตา
เอารถไปไหนเนี่ย
รถคุณตาขั้นพุ่น ขั้นแก้ข่าวนั่นเด้
เฮ้อเฮ้อ เอามาถูเลยเนาะ บันนี้ตี
มาดูวิธีการล้างรถโชว์ค่ะ มีโชว์โนชาร์จ
เอาพี่ก้อยจะมามาล่างน้ำน้องหัว ไปไปไป เดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อมาเอาคุณแม่กับป้าป้ามาจังหน่อยเพิ่นสิว่าอ้าวสอง แม่ลูกอันนี้เฮ็ดอีหยังกันตัวนี้
ต้องล้างฝั่งนู้นด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะโยกโยกโยก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ล้างข้างนั้นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ป้าขี้ดินนอกเต็มพื้นพี่ก้อย
แม่นค่ะเพราะว่าหมูเสานี่เป็นทางแดงค่ะ
ล่างรถสมัยนี้ต้องโซสเต็ปเด้อพี่น้องเด้อเพื่อการเดหาเพื่อบ่เศร้า สาเหตุที่ล่างที่ไหนกับข้างนอกมันแดดพี่น้องบ่เอา เฮ้อเฮ้อล่างรถแล้วกับสิบห้าซื้อของ เฮ้อเฮ้อ เอามีความสุขดีเห็นน้องเต้นนี่นะ
ค่ะ
บอก แดนตามใจ
โอ้ยพี่น้อง
เฮ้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 
ดูเพื่อความ
บาเป้เป็นคนที่หาตลกเลยพี่น้อง
ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้อง พอดีสิพาเพิ่นไปล้างรถเพิ่นว่าเดี๋ยวคุณแม่มาผมสิล้างให้เองว่าซั่น
ตาที่ดินโต๊ะเต็มเลยพี่ก้อย
แม่นค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนาะ
ค่ะ
น้ำยาหมดแล้วตามน้ำยากันเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อมันเป็นฟองเลยเนาะ วิธีใส่น้ำยาใส่แบบไหนครับ
ใส่เลยค่ะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ป้าคือมาออมหักแท้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มาพี่พี่ก้อยเดินมาทางที่ ชูก้อนยังล่างเนาะเพราะว่าน้องซี่เดี๋ยวได้ทางนี้กัน
แม่นค่ะ
เบาเบาเบาได้เบาครับ กลับมาได้เบิ่งคลิปนี้ควรพิจารณาญาณเบิ่งเด้อพี่น้อง
ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ พอดี เอามาให้พี่ให้น้องเบิงสเต็ปแอล แอลดีก็แอลหมอแคนอยู่ตัวนี้
แม่นบอกมอแค่มันพูดจังนี่เหรอ นั่น <laughs>
แต่หมอแรกจะได้เป็นหมอแคนเนาะหมอแรกเนาะ
ครับ พี่น้องเอ้ยสีเต้นสีฟ้อนสีลำเสียงบ่หลับบ่ได้ผาดแดนเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่หลับให้ท่านว่าจะเปิดเปิดเพลงเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
สะสะสะหนีหนีไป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  เอาเอาน้ำนี้ล้างก่อน คำข้ามคุณคูณมันมานเด้อ พี่ก้อยเอาเต้นไปเต้นมาอายอายพี่ก้อยเลย
อายทำไมคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ต้องอาย เต้นไปโลด เต้นให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าแม่นว่าเคยเบิ่งผู้เดียวได้ล่ะ
ครับ ว่าเต้นก้อนมาเนาะกับเต้นเด้เนาะ กับร้านอ้าพี่น้องเอ้ย ร้านนวดเต้นแล้วก็ที่เทนหน้าร้านปีใหม่ฟ้าดีไหม
ค่ะ
ที่เพิ่นเต้นได้จ่ายเด้อ ถ้าล่างอันนี้ตัว
แม่นค่ะ
บ่เคยล่างจักเทื่อเด้นี่
ที่
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เออเออเรื่องติดแล้วกัน ว่ามาล่างกันแท็กซี่เด้ ไม่คือเก้าคือเดิมมันเด้นี่
อ่าพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งโชว์สเต็ปกันค่ะ
เอาหมอลำมาเต้นแบบนี้สิ
เอายาวยาวว่าเป้ยาวหมดแรงสิพาไปแอวบาน สิพาไปล่ำใส่คุณกุ้งสุภาพร
โอ้ตอนแรกนี่ติ
แมนค่ะ
อ่า
ปะทุปะทะคุณกุ้งสุภาพรปะทะกับเป้ชัยบูรณ์กับก้อยเรื่องแสนเอาเบิ้งเอาเบิ้ง
คุณน่ะ ตามมึงบ่ บ่มีเอาวิเศษเดี๋ยวที่วิเศษไปแลใช่เบิดอะ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรหาน้องวิเชียนอยู่ค่ะ ที่แรกว่าสิไปพอดีหาคุณแม่คุณแม่น้ำฝนมาก่อนเพิ่นมาดื่มกาแฟแล้วก็จังสิเข้าไปในเมืองจังสิโทรหาน้องเพราะว่าน้องไปทัวร์คอนเสิร์ตมาเมื่อคืนนี้
ต้องถูต้องสาดต้องแหงไว้ก่อนเพราะว่าซื้อมาแพงตัวนี้
ค่ะ วันนี้เรามีคนล้างรถนะคะ เอวก็ดีเซ็กซี่ไว้ก่อน
ไปจ้างครับล่างจะได้ครับกับบอต้อนอ้าวเด้อพี่น้องเอ้ยแบบนี้นะ
ค่ะ
คือมาโยค่ะ <laughs>
ล้างไปด้วยโยกไปด้วย
เมื่อใดสิแล้วจักเธอล่างแต่บอนเก่า นั่นจะข้างหลังตัวมาเลย
แม่นบ่คะ
ครับ
โอเคฝากคลิปกับพี่กับน้องล้างรถไว้ซ้ำนี้เนาะ
แม่พี่น้องฝากไว้สันนี่เด้อถ้าผู้ใดเข้าเบื้องแรกก็โปรดพิจารณาเบื้องแบบบันเทิงบ่ต้องใส่ใจอย่างไรเด้อพี่น้องเพราะ เจ๊ค่าดีครับ บ๊ายบาย
ค่ะพี่น้องบัดนี้ ล้างรถจะเป็นแล้วแล้วเหลือแต่ล้างพื้น ฮ้อนหลายค่ะพี่น้อง คลิปล้างรถก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะน้องเจเนาะ
ครับ
ค่ะอยู่ดีมีแห้ง
ฝากไว้สันนี่เด้อจ้าพี่น้องคลิปล้างรถอ่ะ
อยู่ดีมีแห้งจ้าพี่น้อง
ครับอยู่ดีนี้เด้อทุกคนทุกคน
พอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย บายดี